สวัสดีค่ะเพื่อนมนุษย์ทุกคน ผ่านไปอีกหนึ่งเมืองสำหรับคอนเสิร์ตของสี่สาว blackpink ที่ดัลลัส ในครั้งนี้เราจะเห็นถึงความน่ารักและความสดใส ทะเล้นสนุกสนานของพวกเธอ และพวกเธอทั้งสี่คน ยังได้แสดงออกถึงความรักความผูกพันและความห่วงใยซึ่งกันและกัน ทั้งบนเวทีและนอกเวทีโดยเฉพาะบนเวทีคอนเสิร์ตในครั้งนี้ พวกเธอได้แสดงให้คนทั้งโลกเห็นว่าความรักความผูกพันของพวกเธอนั้นมีมากแค่ไหน ขณะที่เธอกำลังแสดงอยู่ จะเห็นเหตุการณ์ที่ทำให้คนทั้งกรี๊ดและตบมือให้กับลิซ่า ที่จะเข้าไปผูกเชือกรองเท้าที่หลุดให้กับ rosé แต่ rosé ก็นั่งลงผูกด้วยตัวเอง อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็ตอนที่สาย wireless ของลิซ่าหลุดขณะที่เธอกำลังร้องและเต้นอยู่ jennie ก็พยายามจะแก้ให้ลิซ่า และช่วงที่ความซนของ jennie วิ่งเข้าไปเล่นกับสายรุ้งที่ปล่อยลงมาพันตัวเอง จนเพื่อนๆต้องเข้าไปช่วยกันแก้ออกให้ แล้วก็ยังมีตอนที่ jennie ได้แสดงให้แฟนๆ เห็นว่าพวกเธอ รักและรู้ใจเชื่อใจกันขนาดไหน เธอแกล้งเพื่อนด้วยการเอาสายรุ้งมาพันหัวตัวเอง เธอรู้ว่าเดี๋ยวต้องมีเพื่อนมาช่วยเอาออกให้แน่ และก็เป็นลิซ่าที่คอย take care ทุกคนอยู่เสมอ ทำให้แฟนๆประทับใจและมีความสุขไปตามกัน ตลอดทั้งการแสดง สิ่งที่สร้างความสุขและรอยยิ้มจากแฟนๆ คงหนีไม่พ้น jennie กับลิซ่าด้วยความซุกซน ขี้เล่น ของเธอทั้งสองคนทั้งจูงมือกันมาทำรูปหัวใจให้กับ blink และจูงมือกันมากระโดดโลดเต้นอย่างสนุกสนาน และตอนที่ลิซ่าทำท่าทางตีก้นของ jennie ล้วนเป็นภาพน่ารักและประทับใจมากๆ เป็นการแสดงคอนเสิร์ตที่สร้างความสุขความประทับใจให้กับ blink หรือแฟนของ blackpink ที่ไม่มีวงดนตรีวงไหนทำได้ดีหรือเสมอเหมือนกับพวกเธอได้ทั้งในอดีตที่ผ่านมาและปัจจุบัน เพราะสิ่งที่ blackpink มี และต่างจากศิลปินกลุ่มอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัดก็คือ ความรักความผูกพัน ความห่วงใยเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ทั้งต่อหน้าผู้คนหรือลับหลัง พวกเธอมีมากกว่าคำว่าเพื่อน แต่มันคือครอบครัวและสิ่งที่พวกเธอโดดเด่นและแตกต่างจากศิลปินกลุ่มอื่นๆ อย่างเห็นได้ชัดเจน นอกจากความเก่งแล้วก็คือ ความเป็นธรรมชาติของพวกเธอนั่นเอง ซึ่งมันคือเสน่ห์ที่ทำให้ blink ทุกคนคลั่งไคล้และหลงรักพวกเธอทุกครั้งที่แสดงคอนเสิร์ต ความเป็นธรรมชาติที่มีอยู่ในตัวของสี่สาวแบบไม่มีการปรุงแต่งนั้น ไม่ใช่ว่ามีอยู่เฉพาะบนเวทีเท่านั้น แม้กระทั่งเวลาที่พวกเธอพบกับแฟนๆ ซึ่งแฟนทุกคนล้วนต่างชื่นชม และประทับใจในตัวพวกเธอทุกคน ดังนั้นแฟนๆ ทุกคนจึงรักและภูมิใจในตัวของสี่สาว blackpink มาก จนยากจะอธิบายมาเป็นคำพูดได้หมด สิ่งที่พิสูจน์ได้แทนคำพูดนี้ก็คือภาพและวิดีโอต่างๆ และที่สำคัญก็คือจำนวนของ blink หรือแฟนที่มีอยู่ทั่วโลกจำนวนมหาศาล มากกว่าศิลปินใดๆบนโลกนี้และจะเพิ่มขึ้นไปอีกทุกวันซึ่งยากที่จะหาใครเทียมได้ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วมาเป็น blink ที่น่ารักไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ